กลับมาแล้วค่ะสำหรับดีไซน์กู้ชาติในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเราจะเพิ่มมูลค่าของสิ่งของต่างๆจาก
ครับผม
culture
ใช่จากภูมิวัฒนธรรมใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมมีตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เป็นการต่อยอดของคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ที่เข้าไปศึกษาวัฒนธรรมเดิมๆที่ที่เขาได้เจอมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเอ่อไอ้วัฒนธรรมนี้เนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเป็นการที่คนรุ่นปัจจุบันไปมองและต่อยอดจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งกิจ
คือคนรุ่นเก่าก็ไม่ได้ต่อยอด
คนใช่คนคนรุ่นรุ่นเก่าจะรู้เทคนิคและวิธีการ
เขาก็ไม่ได้ ค่ะ อ
โดยมีคนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นคืนไปต่อต่อยอดเทคนิคและวิธีการนั้นๆ
ม โอเค
นะครับ ธุรกิจนี้ก็คือธุรกิจการทำผ้าย้อมคลาม
นี่คืออันแรกที่เป็นตัวอย่างที่เราจะเอามาเสนอให้คุณผู้ชมดูว่า
ใช
สิ่ง่ต่างๆที่เพิ่มมูลค่าด้วย culture ของมันเนี่ยมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
อันแรกเลยเป็นผ้าย้อมคราม
เป็นผ้าย้อมคลามโดยคุณนราวุฒิชัยชมพู
ค่ะ
และคุณศศิมาอัศเวช
ผ้าย้อมครามนี่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราเห็นเยอะเนาะผ้ามัดย้อมผ้าย้อมคราม
เคยเห็นไหมอ่า เป็นผ้าผ้าย้อมสีครามคือสีออกฟ้าฟ้าหน่อยใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆทั้งสองท่านนี้ท่านคิดว่าเฮ้ยหากที่จะทำธุรกิจเนี่ยเราต้องค้นหาให้ได้ว่าอะไรคือจุดแข็งที่มีอยู่แล้วของตัวเอง
ค่ะ สีฟ้าฟ้า อืม
แล้วก็จะได้ทำมันต่อ
โหนี่เป็นแบบความขวัญได้เลยนะ
ผมผมให้พี่ฝ้ายลองลองดูตัวอย่างเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมว่าว่าจริงๆแล้วคลามมันไม่ได้มีแต่สีสีฟ้าสีน้ำเงินอย่างเดียวนะครับ
สำหรับคนที่ต้องการจะทำธุรกิจ ค่ะ
มันก็สามารถทำเป็นลวดลายทำเป็นอะไรได้ด้วยซึ่งจริงๆแล้วทั้งคุณนราวุฒิและคุณศศิมาเนี่ยที่จะมาต่อยอดนี้เขาไม่ได้ไม่ได้จบทางด้านออกแบบนั่นอะไรเลยนะ
อ้าวแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นดีไซเนอร์มาก่อนเลย
ใช่คุณนราวุฒินี่ทำงานด้านสื่อสารมวลชนส่วนคุณศศิมานี่จบสัตวแพทย์มา
อ๋อ ว้าวงี้แสดงว่า ใครๆทุกสายอาชีพก็สามารถจะมีความคิดต่อยอดในเรื่องของงานออกแบบได้เหมือนกัน
ใช่ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มานั่งมองว่าอะไรคือจุดแข็งของของของตัวเขาเองอะนะเขาก็เห็นตรงกันว่าจริงๆแล้วเขาไปประทับใจกับกับเทคนิคและการย้อมสีผ้าของคุณน้าเนี่ยซึ่งดูเท่าไหร่ก็แบบชอบอะดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อไอ้เสื้อผ้าที่คุณน้าเขาทำเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราเรียกว่าผ้าผ้าย้อมคลามเนี่ย
ค่ะ
เขาเขาเขาดูแล้วเขาก็รู้สึกเขารู้สึกชอบ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นจะทำไงต่อดีเพื่อที่จะให้คนรุ่นใหม่มาชอบเหมือนเขาหรือจะทำให้การย้อมคลามเนี่ยดูยกระดับขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อันนี้ที่จังหวัดอะไรนะคะอาจารย์
สกลนคร
สกลนคร
yes <laughs> มาจากจังหวัดสกลนครนะครับก็คือก็คือคลามผ้าย้อมคลามที่ก็จะมีชื่อเสียงนะที่สกลนครเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลย
ค่ะ ค่ะ
สร้างโปรเจกต์ชื่อ Walk on the Wild Side
Walk on the Wild Side
เมื่อคลามหยดลงบนเสื้อยืด โอ้โห คือเขาตีความประเด็นที่ว่า ไอการย้อมเทคนิคการย้อมเนี่ยมันมันก็คงจะเป็นอยู่อย่างนี้แหละไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงที่เทคนิคมันหรอก
ค่ะ ค่ะ
แต่คนรุ่นใหม่ต่างหากที่เป็นตัวเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ
เราอาจจะ
ก็มาหาสื่อสื่อที่คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะชอบก็มองไปที่ทีเชิ้ตหรือเสื้อยืด
ใส่ ค่ะ อืมใส่แบบ
อืมชอบใส่เสื้อยืดไหมพี่ฟ้าชอบใส่เสื้อนะผมก็ชอบใส่เสื้อยืด
ชอบค่ะสบาย แล้วถ้าเสื้อยืดแบบสกรีนลายเท่ๆอะไรอย่างงี้ก็สวยละแต่อันนี้มันเป็นเหมือน
อ่า
งานอาร์ตเนาะ
เหมือนงานอาร์ต
เหมือนงานอาร์ตลงไปในเสื้อยืด
ใช่ ก็เลยคิดวิธีว่าเฮ้ยถ้างั้นแล้วเราย้อมครามลงไปในเสื้อยืดเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันมันเกิดเอฟเฟกต์คุณผู้ชมลองดูมันเกิดเอฟเฟกต์หรือผลบางอย่างเช่น เวลาเอาครามลงไปย้อมเสื้อยืดอ่าสีที่ได้บางครั้งมันไม่ได้สม่ำเสมอกันนะฮะ
ค่ะ
พอมันไม่ได้สม่ำเสมอกันมันก็เกิดเป็นลวดลายเฉพาะตัว
เกิดเป็นลายลายด่าง
ใช่เกิดลวดลายเฉพาะตัวเกิดเกิดการเป็นเรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้เป็นเรื่องสนุกอะแล้วก็ลวดลายตรงเนี้ยมันก็จะเป็นการแบบ มาได้มาทดลองอะไรแปลกๆ เช่นการมัดย้อม เช่นการเอ่อเอามา เอ่อทำให้เกิดลวดลายครึ่งตัวบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ๆค่ะ อืมนั่นก็เหมือนแบบเขาบอกว่าเป็นครามหยาด
ใช่คลามหยาดใช่เป็นวิธีตรงนี้แล้ว
ครามหยาด เหมือนสวนครามอะ
ซึ่งซึ่งตรงนี้นะครับผมอยากจะอยาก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 จะเน้นเลยว่ามันเป็นการฟื้นชีวิตภูมิปัญญาด้วยการเชื่อมต่อกับหาปัจจุบันอย่างอย่างแบบอย่าง
ครามหยาด ค่ะ
ตีโจทย์แตกอะผมว่าทำให้ วัยรุ่นเนี่ยก็หันมานิยมคลามเยอะเยอะ
ค่ะ
เยอะเยอะมากขึ้นน่ะเขาก็ชอบซื้อซื้อเสื้อยืดกันอยู่แล้วอะนะฮะ
อืม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะสำหรับเรื่องของการเอาวิถีชีวิต
อือฮึ
culture ต่างๆ แล้วมาขายจริงๆ อันเนี้ยอาจารย์เพราะว่าขายไม่ใช่ขายแค่วัยรุ่นคนไทย ชาวต่างชาติก็ขายได้
ครับ ครับซึ่ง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 นี้ผมมองนะผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าบางครั้งเทคนิคและวิธีการเดิมๆเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องไปปรับเปลี่ยนมัน
ค่ะ
เพียงแต่ใส่คอนเทนต์หรือใส่เนื้อหาใหม่ๆเข้าไปดูตีโจทย์ซิว่าคนปัจจุบันเนี่ยเขาเขาใช้อะไรวิถีชีวิตเขาเป็นอย่างไรนะครับก็เอาตรงนี้เข้าไปไปไปสอบเข้ากับวิถีชีวิตของเขา
อืม
มันจะทำให้การต่อยอดพวกนี้มันจะไม่มีวันที่จะหยุด
อ
หยุดพัฒนามันจะไปได้เรื่อยๆ
ืม
นะ
โอ้โห เออ อันนี้เป็นหนึ่งไอเดียของคนไทยที่ดีๆขอปรบมือให้หน่อย
อืม โห
อาจารย์ไม่ใช่แค่นั้น วันนี้วันนี้เรามีของมาแจกอีกแล้ว
มีของมาใจแล้วเหรอครับ
แล้วก็ไฟขอวันนี้นะคะมีคำถามแบบที่เด็ดๆ
ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเอามาให้คุณผู้ชมดูกันว่า
โอ
เป็นคำถามที่แบบมีหลายผู้โชคดีหลายคนก็คือได้รับเสื้อยืดการเรียบร้อยแล้วนะคะ
้ ครับ
แต่ว่าคนที่เด็ดๆ อาจารย์แบบคำถามแบบจี๊ดๆฮาๆก็มีด้วย
จริงเหรอจริงเหรอผมก็มีนะเนี่ย
เดี๋ยวในช่วงสุดท้ายเรามีแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็มีเหมือนกันมีเสื้อยืดห้าตัว
ครับ
แล้วก็โน้ตบุ๊กห้าเล่ม
สวัสดีแท้ตัวเหมือนเดิมใช่ไหม
สมุดโน้ต ใช่เหมือนเดิม
โอเค
สำหรับในส่วนของคำถามค่ะอาจารย์คำถามแรก
นั่นไง นั่นไง
อาจารย์มีคำถามไหมคะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
เอ่ออ่ะผมมี ผมมี
อ่ะจัดเลยค่ะสำหรับคำถามของผู้โชคดีในสัปดาห์นี้
ผมผมผมถามคุณผู้ชมเออ ครับผม ผมถามแล้วกันว่านิทรรศการที่ผมพาไปดู เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้
จัดที่ไหน
โห เมื่อกี้เราก็อารัมภบทถึงสถานที่
อืมพูดพูดไปเยอะมากผมผมไม่ขอใบ้นะครับว่าเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน
มหาวิทยาลัย ชื่อดัง
แห่ง ย่านไหนผมไม่ขอใบ้นะครับว่าว่าอยู่ใกล้เมืองเอกหรืออะไรผมไม่ผมไม่ใบ้
ไม่ใบ้เลยนะคะ เป็นมหาวิทยาลัย
นะครับผมผมผมไม่ขอบอก
ชื่อดัง
ครับ
ย่านเมืองเอก
ย่านเมืองเอกผมผมผมไม่บอกไม่บอกว่าที่ไหนนะฮะ อ่ะพี่ฝ้ายมีคำถามไหม
คำถามของฝ้ายเหรอะคะ
ครับ
เดี๋ยวฝ้ายขอไว้ท้ายๆได้ไหมอุบไว้ก่อน
อุบไว้ใช่ไหมได้ได้นะครับคุณผู้ชมถ้างั้นรีบตอบมาเลยนะครับที่อยู่ตามนี้ส่งมาเลยว่าผมพาไปดูทริปกู้ชาติที่ไหน
ค่ะ
นะครับ โอเค
อืมสำหรับเสื้อยืดแล้วก็โน้ตบุ๊กห้าสำหรับผู้โชคดีนะคะ
โน้ตบุ๊กด้วยเหรอผมอยากได้โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กห้าเล่ม
โอ้ แล้ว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 อ่ะทีนี้เมื่อกี้เราก็ดูผ้าย้อมครามกัน
ค่ะ
นะครับก็จะพบว่าเนี่ยเอาวัฒนธรรมดั้งเดิมในการทำสีเสื้อเอามาปรับปรุงคอนเทนต์มันจนจนจนกลายเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่น
ค่ะ
นะครับทั้งสกลนครขอนแก่นอะไรนี่ก็ซื้อของคุณดาราวุฒิกันหมด
อืม
ทีนี้ก็มาพอพอพูดถึงตรงนี้นะไอ้ครามก็เป็นพืชชนิดหนึ่งใช่ป่ะผมก็มีตัวอย่างจากเมืองนอกเหมือนกันเอ่อเช่นคุณลีชเบนเชส ไม่ใช่
มีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งอีกหนึ่ง ไปไวมาก
<laughs> เยอะไหมอ่ะผมมีเยอะไหมตัวอย่างผมเป็นคนหาข้อมูล
เยอะมาก อ๋อไม่ใช่แค่บ้านเราเท่านั้นนะคะ ที่มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง
ไม่ไม่ใช่สิครับวัฒนธรรมมันมีทั้งโลก
ไม่ใช่ มีชาวโลกเขาเหมือนกัน
อ่า
อ่ะเราลองมาดูว่าชาวโลกเขามีการดึงเอาวัฒนธรรมที่อยู่ในเมืองของเขาเนี่ยเอามาใช้อะไรบ้าง
แต่อันนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วอาจจะตกเก้าอี้นิดนึงนะครับเพราะว่าเพราะว่าเป็นวัฒนธรรมการนั่งฮะ
ตกเก้าอี้
<laughs> คุณก็บอกอ้าวไออาจารย์มันก็มีนั่งอยู่
นั่งกันทุกคนอ่ะ
เออนั่งนั่งนั่งกันทั้งโลกใช่ครับอันนี้เป็นผลงานชื่อ Reach Bench มานั่งจากต้นอ้อนะครับ
อ๋อ
อ่าความงามเรียบง่ายอันนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเก้าอี้ตัวนี้ที่ผมเอามาให้ดูนี่เป็นเก้าอี้ที่ทำจากต้นอ้อนะครับรู้จักต้นอ้อใช่ไหมฮะต้นอ้อฮะ
ค่ะ อืม ไม่รู้จักค่ะ
ก็คือ ต้นอ้อที่มันเป็นต้นๆแล้วมันอ้อๆฮะ
อ๋อ
<laughs> ไหนเห็นไหมรู้จักแล้วนะฮะโอเค
รู้จักอะ ก็คือเป็นต้นแบบเหมือน
คือเก้าอี้เนี่ย ก็เป็นต้นยาวๆคล้ายๆคล้ายๆอ่าเป็นเป็นไม้ ต้นอ้อมีขึ้นอยู่ริมน้ำนะ
คือไม้มันจะไม่ได้
เคยเห็นไหม
ใหญ่หนาใช่ไหมคะมันจะลำเล็กๆอ๋อพอนึกออกแล้วมันจะมันจะอ่อนได้
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะมันจะเป็นลำเล็กๆเหมือนเหมือน จะเล็กกว่าไม้ลวกหน่อย ใช่มันจะอ่อนเหมือนทำไม้เรียวได้
อืม
พัวพัวตีได้
โอเค อันนี้เราอาจจะต่อยอดเป็น เอ่อเก้าอี้นั่งจากก้านมะยม
<laughs> อะไรอย่างนี้คือที่ที่งานนี้มันมันมันเป็นงานที่เขามี ตัวต้นอ้อนี่เยอะ
ค่ะ
แล้วแล้วต้นอ้อนี่ส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ใช้อะไรก็ถูกตัดทิ้งไปหมด
อืมอืม
นั้นก็เลยเอาสิ่งนี้เอามารวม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 กันได้จนปริมาณหนึ่ง แล้วก็เอาปลอกปลอกสแตนเลสเนี่ยมัดรวมกันให้กลายเป็นเป็นสี่เหลี่ยมเป็นก้อนสี่เหลี่ยม
อืม ที่นั่ง อันนี้ไฟทำให้นึกถึงแบบเก้าอี้จากกองฟางอะไรอย่างนี้เลยอาจารย์
อ่าใช่ใช่คล้ายๆเก้าอี้จากกองฟางแต่ว่าฟางก็จะมีความอ่อนนุ่มใช่ไหมต้นอ้อจะแข็งนิดนึง
นะ แล้วอย่างนี้ เขาบอกไหมคะว่าถ้าเกิดว่าฝนตกอะไรอย่างนี้เป็นปัญหาไหมคะอาจารย์
เออก็ก็ก็ต้องคอยหลบเพราะว่าเพราะว่า
ต้องเอาหลบ เพราะว่าเดี๋ยวลากขึ้น
ใช่เดี๋ยวเชื้อราขึ้นอันนี้อันนี้นี่เป็นข้อจำกัดของ
ค่ะ
วัสดุแบบนี้แต่เป็นการที่ทำให้ ให้วัสดุเหลือทิ้งเนี่ยมันสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าคุณผู้ชมเอาไปต่อยอดในผลิตภัณฑ์ในแถบ ในแถบบ้านคุณผู้ชมได้นะ ถ้ามีถ้ามีต้นอะไรในลักษณะนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรกับมัน ก็ลองมัดรวมกันดู
แล้วก็นั่งขาย
<laughs> แล้วก็มาขาย
คือเราย้ำเสมอ
มัดรวมกันแล้วก็นั่งขาย เอ๊ะ อันนี้มันผักบุ้งป่ะฮะ
ว่าห้ามลอกห้ามลอกอ๋อไม่แต่จริงๆที่เราเอามาใช้อย่างบ้านเราก็มีนะอย่างผักตบชวาไงอาจารย์ที่
อ๋อผักตบชวา
เป็นสิ่งของที่แบบเหลือใช้แล้วอาจจะมาใช้แล้วแล้วพอเห็นผักตบชวาเราก็จะนึกถึงแบบเออเนี่ยมันดูเป็นไทยไทยยังไงก็ไม่รู้เอามารีดให้แห้ง
อือฮึ ใช่ใช่ ใช่ไหมมันดูมันดูเป็นเป็นทางฝั่งฝั่งฝั่งบ้านเรา
ค่ะค่ะ
ดูเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้เอาเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะเอาไปทำต่อยอดได้ผมผมเชื่อว่าไอเดียอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้จบแค่ที่ต้นอ้อหรอกฮะ
ค่ะ
ผมว่ามีขยะมีอะไรเอามามากองกองมัดมัดรวมกันก็นั่งได้
ค่ะ อืม
วัฒนธรรมการนั่งนี่เป็นเรื่องของคนทั้งโลก
ทุกทุกทุกประเทศชาติแล้วก็ขายได้แน่นอน
เนาะ อืม ครับ ซึ่งซึ่งซึ่งทั้งสองตัวอย่างนี้จะเห็นว่าไม่ว่าจะผ้ามัดย้อมครามหรือการเอาต้นอ้อมาทำอะไรให้นั่งเนี่ยมัน
ค่ะเก้าอี้ ค่ะ
มันเป็นการต่อยอดในในสิ่งที่ที่มีอยู่แล้ว แล้วก็เอาเอาเอาตรงนี้มาเพิ่มไอเดีย เพื่อดีไซน์ต่อ
อืม ค่ะ
อืม
น่าสนใจทีเดียว
น่าสนใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ ช่วงหน้าคุณผู้ชม
ค่ะ
เราจะพาไปดูตัวอย่างดีๆ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยที่จะทำยังไงที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับวัฒนธรรมได้อีก พบกันช่วงหน้าครับ